สวัสดีค่ะ ชื่อเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบอยากมาเป็นคำพยานถวายเกียรติพระเจ้านะคะ ว่าพระเจ้ารักษาเยียวยา เมื่อกี้ตอนอธิษฐานกับพี่น้องรู้สึกสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เจ็บแป๊บขึ้นมาตรงไหล่ตรงบ่านะคะ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ปกติ ก็ได้รับการอธิษฐานวางมือขอที่พระเจ้าพระเยซูจะรักษา หม่าม้าอธิษฐานให้แล้วก็วางมือขับไล่ ก็เราก็ไม่รู้ว่ามาจากร่างกายหรือว่าสิ่งแอบแฝง ถ้าเกิดมาจากสิ่งแอบแฝง เราเชื่อร่วมกันเนาะว่าพระเจ้าจะปลดปล่อยและรักษา พอหลังจากหม่าม้าวางมือแล้วก็อธิษฐานให้ อาการปวดก็ หายแล้วก็เบา แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็น เจ็บอยู่ตรงนี้หายไปแล้ว ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ ที่พระเจ้าเป็นจริงและพระองค์รักษาพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่เจ็บป่วยให้เข้ามาแล้วก็พึ่งพาพระเจ้าอธิษฐานขอการรักษาด้วยเชื่อด้วยหัวใจของเราเนาะและพระเจ้าก็ทำกิจของพระองค์เพราะว่าพระเจ้ารักเรา ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนที่ฟังคำพยานนี้ค่ะ ขอบคุณพระเจ้าอาเมน